แล้วนี่คือ 7 วิธีในการจัดการผู้ชายที่มีอีโก้นะครับอีโก้เนี่ยมันมีเอาไว้แสดงออกว่าฉันไม่พึงพอใจแล้วคุณจะต้องยอมฉันเท่านั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เขามีอีโก้หรือสาดอีโก้ใส่เราเนี่ยพยายามอยากเอาชนะเนี่ยครับเพื่อต้องการควบคุมพฤติกรรมของเรานะครับเพราะงั้นเนี่ยมาดูกันครับว่า 7 ข้อนะครับมีอะไรบ้างในการจัดการผู้ชายประเภทนี้ครับข้อที่1ครับนั่นก็คือการที่เราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับคือเราไม่เป็นคนที่ไปปะทะนะครับไปโต้เถียงเย้ยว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 นะครับยิ่งเขามีอีโก้แล้วคุณยิ่งไปต่อสู้มันยิ่งทำให้อีโก้ของอีกฝ่ายมากขึ้นครับเพราะเขารู้สึกว่าฉันจะต้องเพิ่มปริมาณกำแพงในการต่อสู้กับคู่กรณีนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรามีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับโดยที่ใช้สติปัญญาในการแก้ไขนะครับพูดจากันดีๆหาเหตุผลต่างๆมาพูดคุยนะครับข้อที่2ครับนั่นก็คือการที่เรารับฟังอย่างตั้งใจครับบางทีเราก็อาจจะต้องฟังเขาด้วยครับว่าไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ชายจะถามว่า วันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอนะครับและต่างๆพวกนี้ครับเราอาจจะต้องฟังดีๆว่าคำว่าวันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอเนี่ยเขาต้องการให้เราอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราทำความเข้าใจได้ว่าเขาสื่อถึงอะไรเนี่ยนะครับมันจะง่ายครับในการจัดการคนมีอีโก้ครับไม่ใช่เราไปโต้เถียงว่าแล้วไงเหรอฉันจะไปเที่ยวมันก็เรื่องของฉันคราวนี้มันก็กลายเป็นปัญหาบานปลายมากขึ้นครับข้อที่3ครับนั่นก็คือการที่เราเดินหน้าต่อนะครับโดยไม่สนใจการสาดอีโก้ของเขาครับคืออย่าให้ชีวิตของเราเนี่ยหยุดอยู่กับที่ด้วยการระงับจากอีโก้ของเขาครับเช่นถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยเลิกนะครับถ้าทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวหย่านะครับคือคุณฟังดูแล้วมันไม่มีเหตุผลเลยที่อยู่ๆมันจะมาขู่ว่าเดี๋ยวจะเลิกจะหย่าเพียงเพราะมันมีปัญหาบางอย่างที่แค่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับหรือการคุยบางอย่างที่มันผิดใจกันนิดเดียวแต่ว่ามันพยายามเล่นใหญ่เล่นโตนะครับแล้วก็ออกกฎเกณฑ์กติกาเพื่อควบคุมให้เราอยู่ภายใต้อำนาจนะครับมันเป็นการที่เราส่งสัญญาณให้เขารู้ได้ว่าฉันไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของคุณครับข้อที่4ครับนั่นก็คือการที่เราสนุกกับชีวิตต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าเขาออกกฎมาเขาสาดอีโก้มาแล้วคุณจะต้องรู้สึกซึมเศร้านั่นน่ะเข้าทางเขาเลยครับเพราะเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเห็นไหมนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามันไม่ฟังอีกฉันจะใส่อีโก้กับมันอีกฉันจะเอาชนะมันอีกนะครับและสุดท้ายเราก็ต้องเป็นเหยื่อหรือเป็นทาสทางด้านอารมณ์ของเขาต่อไปข้อต่อมาครับนั่นก็คือการที่เรามีแผนการกำหนดการชีวิตอย่างชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราอาจจะชวนแฟนครับไปเที่ยวบ้านคุณแม่ต่างจังหวัดครับซึ่งเขาจะบอกเฮ้ยไม่ไปหรอกนะครับฉันไม่สนใจหรอกนะครับแต่เราไม่ต้องสนใจคำพูดของเขาครับเราแค่อธิบายว่าเนี่ยเราจะออกเดินทางกันวันจันทร์ช่วงเช้าไปถึงบ้านคุณแม่เนี่ยอาจจะประมาณช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงเย็นจะทานอาหารกันที่นี่นะครับเอาแผนเอา plan ให้เขาดูเลยครับว่านี่คือกำหนดการใช้ชีวิตอย่างเป็นรูปแบบเพื่อให้เขาเห็นครับว่าฉันใช้ชีวิตอย่างมีสติเราแค่ทำให้เขาเห็นครับแล้วทำให้เขา รู้สึกถึงตัวเองได้ครับว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กป.2 อยู่หรือไม่ครับข้อต่อมาครับข้อที่6ครับนั่นก็คือการที่เราหยุดที่จะตรวจสอบนะครับอย่าไปตรวจสอบครับว่า คุณคุยกับใครนะคุณแชทกับใครคุณแอดเพื่อนคนไหนมีใครเพิ่มเข้ามาในไลน์ไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราอยากรู้ว่าเขาคุยกับใครยังไงก็ตามแต่เข้าทางเขาครับเขาจะรู้สึกว่าเห็นไหมคุณจะต้องจมอยู่ภายใต้อำนาจของเขาเขาจะทำอีโก้ยังไงก็ได้เขาจะสาดอีโก้ยังไงก็ได้เขาอยากเอาชนะยังไงก็ได้ครับเพราะเขารู้ครับว่าเราต้องการเขาเอามากๆในชีวิตครับจนกระทั่งจะต้องไปตามเช็คตามหึงตามหวงนะครับเขาเคย test แล้วว่าเขาทำแล้วมัน work พอเราไปตามเกมเขามากๆครับเขาก็จะยิ่งยกระดับความมีอีโก้มากขึ้นไปอีกครับมาถึงข้อสุดท้ายครับข้อที่7ครับนั่นก็คือการที่เราถอยออกมาจากชีวิตเขาบ้างครับไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งไล่ตามง้อนะครับขอคืนดีขอโอกาสครับแต่ให้คุณถอยออกมาจากชีวิตของเขาบ้างครับเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าการที่เขาขาดคนดีๆแบบเราหนึ่งคนไปจากชีวิตมันทำให้เขารู้สึกอย่างไรนะครับเพื่อให้เขารู้สึกว่าการที่เขาไม่มีเราอยู่ข้างๆนะครับในการใส่ใจดูแลชีวิตของเขาเนี่ยมันรู้สึกอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่คนสาดอีโก้ใส่เรามันไม่ใช่วันสิ้นโลกครับที่เราจะต้องไปวิงวอนขอโอกาสให้เขากลับมาคืนดีครับแต่มันคือการที่เราจะต้องให้บทเรียนกับเขาบ้างว่าการที่จะเป็นคู่ชีวิตรักกันอย่างมีคุณภาพจะต้องใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตไม่ใช่การใช้อารมณ์นะครับการสาดอีโก้ใส่กันถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ